สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถเก๋งรถใส่ง่ายๆใส่สบาย แล้วก็ใส่คล่องอีกตั้งหากครับ มาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทั้งฝั่งไทยเฮาฝั่งลาวเฮาแล้วก็ฝั่งเพื่อนบ้านที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนครับได้ชมกันนะครับ มีอยู่ในมื้อนี้มีหลายคันครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยพาชมตัววีออสเจาะลึกพร้อมครับว่ารถอีโคคาร์รถตลาดนี่เป็นยังไงสภาพ เอามาแล้วตามเบิ่งเลยครับ นี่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 ครับมื้อนี้กับรถเก๋งสายคล่องตัวใส่งานกันแบบสบายสบายครับนี่ สภาพให้เห็นเห็นกันเลยครับตัวนี้ขอไข่ข้อควายสองห้าเจ็ดเจ็ดทะเบียนสวยอีกตั้งหากครับ นี่ เอาว่าแล้วโชว์พาชมรอบนอกกันสักก่อนครับให้เห็นกันรอบนอกกันก่อนสำหรับรถเก๋งวีออสใส่งานเนี่ยแบบในเมืองก็ได้ นอกเมืองก็ได้ใส่ได้ทุกสถานการณ์คนสำหรับทุกคนในครัวเรือนครับนี่จังสภาพภายนอกให้เห็นกันก่อน ตัวนี้ครับสีเงาครับไร้ที่ติกันเลยว่าได้ ตัวนี้ล้อแม็กสวยๆครับ เป็นล้อแม็กนะครับเอาภาพเบิ้งซุ่มล้อก่อน ซุ่มล้อนาครับนี่ นี่ครับนี่เงาเงางามๆครับ เก็บงานไว้เรียบร้อย ตัวนี้ดิสเบรกนาครับ นี่เป็นดิสเบรกแต่งให้เบิ้งรอๆเลยครับ <laughs> ว่ามีรอยขีดรอยควันเก็บงานให้สะอาดสะอ้านครับน่าใส่มากเลยครับสำหรับล้อหลังนี่ก็นี่ครับนี่เอาเบิ่งกันสะก่อนครับล้อหลังสวยๆครับงามๆกันเลย ตัวนี้ไร้สนิมนะครับบ่ได้อวยครับแต่ว่าให้เห็นน้ำกันพร้อมกันเบิ่งน้ำกันไปจังซี่ละวันเถาะ อ่าตัวนี้ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับนี่ด้านหลังครับนี่ เบิ่งภาพรวมแล้วด้านหลังก็เต็มครับนี่สวยครับ มีเครื่องเสียงมีหยังพร้อมเอาเดี๋ยวสิพาชมทางในครับ แต่ว่าทางนอกเขาเบิ่งไปก่อน ดอกยางหนาครับใส่จนลืม ตัวนี้ดอกยางหนาๆเลยครับ ใส่จนลืมข้าวสำหรับรถเก๋งอีโคคาร์สายวีออสสายลุยๆได้ทุกสถานการณ์บ่รั่วนะครับเบิ่งภายนอกแล้วลักษณะใส่แบบบ่บอบช้ำครับรถคันนี้น่าใส่กันเลย เอาว่าแล้วสิพาชมห้องเครื่องกันซะก่อน ตัวนี้สีอาจจะซีดนิดนึง เพราะว่าเป็นรถจอดตากแดดครับ อันนี้เบิ่งห้องเครื่องครับผมบัดนี้นี่ฝากระโปรงก็มี สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานครับผ้าเบิ่งน็อตสะก่อนมีห้อยแกะบ่ นี่เดิมๆเลยครับบ่ทันได้แกะได้ต้อยวันเถาะ สำหรับน็อตนะครับ นี่ตัวนี้คานหนาครับนี่น็อตยังเดิมๆนะครับ อืม เบิ่งกันครับนี่ใกล้ๆ นี่สำหรับคันหน้าเดิมๆอันนี้อาจจะมีแกะเขยไขนิดๆครับแต่ว่าตัวฝากระโปรงนี่ยังเป็นสีเดิมครับตัวนี้มีแผ่นกันร้อนจากโรงงานพร้อมตัวนี้ครับ <laughs> เครื่องยนต์ในบ้านนี่แห้งๆกันเลยเอาชมไปน้ำกันครับเบิ่งไปครับแอ๋วนุแฟนเพจอ่าสนใจรถเก๋งใส่งานใส่แบบว่าอ่าต้องแบบว่าใส่แบบอึดถึกทนใส่ยาวๆกันเลยนี่นี่ครับคันนี้แอ๋วนุแฟนเพจขอนำเสนอครับตัวนี้ครับเครื่องยนต์เบนซินบ่เคยดมแก๊สนะครับอ่า ตัวนี้พร้อมโอนครับภาษีใส่ยาวๆครับตัวนี้ภาษีใส่ยาวๆเดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ่งฟังเสียงกันสักก่อนครับรถใส่งานมา นี่เฮาสินั่นเลยวันเถาะตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับ นี่ เลขกิโลสองแสนห้าพันสองร้อยห้าสิบหกกิโล ครับเกียร์ออโต้ดูย แอร์บัดนี้เปิดมันกันนะ โอ้ แอร์เย็นบัดนี้ปาดทั่ว แอร์เย็นแอร์เย็นแอร์เย็น อืม นี่ครับแอร์เย็นเพลงเพราะว่าสั่นเพลงก็มีเด้ มันบ่มีเพลงครับพวงมาลัยพาวเวอร์จากโรงงาน เบาะบ่มีตำหนินะครับเกียร์ออโต้ตัวนี้เกียร์ออโต้กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า นั่น กระจกขึ้นลงให้เห็นกันเลยครับ ทั้งสี่บาน เอ๊บ นี่เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับ เบาะสีดำตัวนี้จะเป็นคอนโซลข้างในเป็นสีดำนะครับ อืม ตัวนี้เอาเดี๋ยวภาพฟังเสียงเครื่องยนต์ซะก่อนครับ นี่ครับ อันนี้คือเครื่องยนต์ทำงานนะครับ เงียบกริบ สวยครับน่าใช้ อ่าเป็นทางเลือกครับเพื่อนๆ เพื่อเขาอยากได้รถราคาบ่แพงราคาประหยัดไว้ใช้งานไปจ่ายกับข้าวไปตลาดตะลี่หรือไว้ถามแม่บ้านใช้ไว้ทาลูกทาหลานเฮาขับไปตลาดตะลี่ไปจ่ายกับข้าวหมู่นี่ครับ เออเป็นรถที่ว่าน่าพิจารณาอีกคันหนึ่งนี่ครับ ทางหลังนะครับทางตอนหลังทางผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้เอาผ้าหลังคาก็สะอาดครับ ตัวนี้ครับผ้าใบเนี่ยเบาะก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับเบาะกำมะหยี่โอ้ นี่ครับกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าว่าซั่น เออประตูเกือบๆบะ แน่นอนแต่ประตูก็ได้เออ เอาเดี๋ยวเบิ่งกันนะเบิ่งข้างหลังกันนะครับ อืมไหนๆเขาก็เบิ่งแล้วเขาก็เบิ่งกระโปรงนำบัดนี้ รถมีกระโปรงเราต้องเปิดพวน <laughs> โอ้ ครับกว้างขวางครับใส่สัมภาระได้หลายครับผม นี่ สตาร์ทฟังเสียงเงียบๆเลย ครับบ่ควันบ่ไอบ่จาม <laughs> เอามาแล้วครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามกันได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอกันเลย ส่วนรถนั้นนี่ราคาอยู่ที่
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ปีสิบสาม
ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับบ่ได้เสียเงินจักบาท นะ ตัวนี้ผ่อนได้ชำระได้ครับดาวน์ได้ หรือว่าฟรีดาวน์สำหรับผู้เครดิตดีครับ เอาว่าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ